เข้ามาในช่วงของเงินทองต้องรู้นะฮะตอนนี้อยู่กับคุณปานตานะครับคุณปานตาครับเช้านี้สวัสดีครับ
สวัสดีคุณโยธินและท่านผู้ชมค่ะ
หัวข้อน่าสนใจอย่างยิ่งฮะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยนะฮะคนไทยเป็นหนี้ ครัวเรือนกัน เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี วันนี้เรื่องเกี่ยวกับผู้ที่มีการไปกู้ซื้อบ้าน แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อผ่อนไปครบสามปีแล้วก็มีประเด็นในเรื่องของหากจะคิดว่าจะทำการรีไฟแนนซ์ มันจะต้องมีรายละเอียดในการที่จะไปรีไฟแนนซ์สำหรับข้อที่จะควรพิจารณามีอะไรบ้างครับเชิญครับ
ได้เลยค่ะอ่าเรามาดูกันก่อนนะคะว่าคำว่า refinance เนี่ยจริงๆแล้วความหมายของเขาคืออะไรนะคะก็คือเป็นการที่เราทำสัญญาสินเชื่อใหม่นะคะกับเจ้าหนี้นะคะก็คือเรียกว่าอ่าเป็นการเปลี่ยนเจ้าหนี้นะคะจากการที่สมมุติว่าเราเคยกู้ตัวสินเชื่อบ้านกับธนาคาร A นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อครบกำหนดที่เรียกว่ามีการกำหนดว่าจะต้องมีการผ่อนชำระไปจนให้ครบสามปีก่อนถึงจะมีการเปลี่ยนตัวสินเชื่อบ้านได้ก็อันนี้ถ้าเรา move นะคะขยับไปที่ธนาคาร B ก็จะเรียกว่าเป็นการ refinance นะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย <coughs> พวกสินเชื่อบ้านเนี่ยในช่วงแรกๆก็จะมักจะมีอัตราดอกเบี้ยที่เป็นโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำแต่พอครบกำหนดสามปีไปแล้วอะค่ะก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เป็นอัตราที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นหลายๆท่านเนี่ยก็เลยนิยมที่จะมีการรีไฟแนนซ์เพื่อที่จะทำให้ได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงนะคะ ข้อดีหลักๆเลยของการรีไฟแนนซ์เลยก็คือว่าอย่างแรกก็คือเราจะได้ดอกเบี้ยที่ต่ำลงอย่างที่สองเลยก็คือว่ายอดผ่อนต่อเดือนก็จะลดลงไปด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้เองอ่ะธนาคารใหม่ที่เราไปขอสินเชื่อกับเขาเองอะค่ะถ้าหากว่าสมมติบ้านหลังเดิมเนี่ยเราผ่อนไประยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็จริงๆแล้วก็คือมีมูลค่าสมมุติว่าบ้านราคาสักประมาณห้าล้านบาทนะคะเราผ่อนไปสักระยะหนึ่งจนมูลค่าหนี้เหลืออยู่ที่สามล้านบาทเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจริงๆมันก็จะมีรูมอีกสองล้านบาทที่เป็นมูลค่าที่เราสามารถที่จะไปขอสินเชื่อเพิ่มเติมกับธนาคารใหม่ด้วยก็ได้ก็เรียกว่า สินเชื่อเดิมสามล้านก็คือไปรีไฟแนนซ์กับแบงก์ใหม่แล้วก็อีกสองล้านเนี่ยถ้าหากว่าช่วงนั้นเรามีเหตุต้องการที่จะใช้เงินนะคะก็สามารถที่จะใช้บ้านที่เป็นอ่าเอาไปเป็นมูลค่าหลักประกันเพิ่มเติมเพื่อที่จะขอสินเชื่อเพิ่มเติมได้ก็เรียกว่าเป็นอีก option ทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการเงินกู้เพิ่มเติมแล้วก็อัตราดอกเบี้ยก็จะไม่สูงมากเพราะว่าเรียกว่าเรามีบ้านของเราเป็นหลักประกันนะคะเพราะฉะนั้นธนาคารก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยที่ไม่ค่อยสูงมากค่ะ
ทีนี้คนก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายครับถ้าทำรีไฟแนนซ์มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับที่เราจะต้องจ่าย
ค่ะ ก็คือมีค่าใช้จ่ายนะคะหลายส่วนด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คืออาจจะเป็นกลุ่มค่าใช้จ่ายที่ธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินเรียกเก็บนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นค่าธรรมเนียมสำหรับการสำรวจแล้วก็ประเมินหลักประกันนะคะ ซึ่งปกติจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท แต่ว่าอย่างในชาร์ตที่แสดงให้ดูเนี่ย อันนี้จะเป็นข้อมูลของทางธนาคารกรุงศรีนะคะ ก็ต้องบอกว่าอ่าตรงนี้ธนาคารกรุงศรีฟรีก็คือไม่ได้มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมส่วนนี้ แต่ว่าถ้าท่านไหนต้องการที่จะไปรีไฟแนนซ์กับธนาคารอื่นๆ ก็อาจจะมีการไปเช็คตรวจสอบเงื่อนไขเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมส่วนนี้เพิ่มเติม อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นตัวเบี้ยประกันอัคคีภัยนะคะ <coughs> ซึ่งตรงนี้อัตราก็จะขึ้นอยู่กับบริษัทประกันกำหนดเอาไว้ ขณะที่ค่าใช้จ่ายอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ จะเป็นค่าใช้จ่ายที่หน่วยราชการนะคะ หรือว่าพวกกรมที่ดินต่างๆ มีการเรียกเก็บ ไม่ว่าจะเป็นตัวค่าอากรสแตมป์นะคะ ก็จะคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ แล้วก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ขณะที่ค่าธรรมเนียมอีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างสูงเลยก็จะเป็นตัวค่าธรรมเนียมในการจดจำนอง ซึ่งก็จะคิดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนจำนองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าทุนจำนองอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท ตรงนี้ก็จะมามีการคิดค่าใช้จ่ายส่วนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองบางที่นะคะ ถ้าหากว่ามีการรีไฟแนนซ์ก่อน สาม ปี ก็อาจจะมีการคิดค่าเบี้ยปรับนะคะ การผิด นัดชำระหนี้ก่อนกำหนดด้วย ซึ่งสำหรับข้อมูลในส่วนนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการรีไฟแนนซ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีหลายส่วน แล้วก็คิดเป็นเงินก็น่าจะเป็นหลักหมื่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่พิจารณาเรื่องของการรีไฟแนนซ์เนี่ยก็ต้องบอกว่า เมื่อเราคำนวณตัวดอกเบี้ยที่เราจะประหยัดไปได้นะคะ ภาระดอกเบี้ยที่ประหยัดไปได้จากการรีไฟแนนซ์เนี่ยก็ให้เอามาเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะคะ ว่ามันแบบว่าคุ้มค่าไหมที่เราจะมีการรีไฟแนนซ์ โดยหลักในการคำนวณเนี่ยก็คือว่าเราอาจจะเอาส่วนต่างของตัวดอกเบี้ยนะคะ อย่างเช่นแบงก์เดิมเนี่ยอาจจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบงก์ใหม่อาจจะคิดดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นส่วนต่างของตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วเราก็เอาตัวส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ไปคำนวณกับตัวยอดสินเชื่อของเรานะคะ ว่าในช่วง สาม ปีเนี่ย เราจะสามารถประหยัดตัวภาระดอกเบี้ยไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะคะ อันนี้เองก็จะเป็นแบบการคำนวณเลขง่ายๆนะคะ ก็คือเราจะทำให้เราตัดสินใจได้ว่าควรที่จะรีไฟแนนซ์หรือไม่ด้วยค่ะ
ทีนี้ถามต่อครับจำเป็นหรือไม่ครับที่พอครบสามปีแล้วจะต้องรีไฟแนนซ์ตลอดจำเป็นไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าไม่ได้จำเป็นทุกกรณีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอย่างที่เรียนข้างต้นไปว่าถ้าหากว่าเรามีการคำนวณพวกค่าใช้จ่ายนะคะอ่ากับตัวดอกเบี้ยที่เราเซฟหรือว่าประหยัดไป แล้วคำนวณเนี่ยออกมาปรากฏว่ามันก็แทบไม่ได้ต่างอะไรเลยกับการที่เราอยู่ที่ธนาคารเดิม ตรงนี้ก็ไม่มีความจำเป็นนะคะที่จะต้องมีการรีไฟแนนซ์หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยอ่าบางธนาคารนะคะเขาก็จะเปิดโอกาสว่าถ้าหากว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่มีการชำระหนี้อย่างสม่ำเสมอนะคะเป็นลูกค้าที่มีประวัติดีก็อาจจะลองแจ้งพนักงานว่า <coughs> ตรงนี้จะมีส่วนลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมให้ได้ให้กับเราได้บ้างไหมเพราะว่าเราเองเนี่ยมีการชำระตัวสินเชื่อบ้านนะคะอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ตรงนี้ถ้าหากว่าตัวธนาคารเนี่ยมีตัวดอกเบี้ยตรงนี้ส่วนลดเข้ามาให้เราเพิ่มเติมก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีการรีไฟแนนซ์ไปธนาคารใหม่ด้วยค่ะ
อืม ทีนี้ก็สุดท้ายนะครับเหมือนเช่นเคย มีอะไรอยากจะแนะนำสำหรับผู้ที่ผ่อนบ้านอยู่ไหมครับตอนนี้
ค่ะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงที่เป็นอ่าอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะเราจะเห็นว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยธนาคารต่างๆก็ค่อยๆทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันกับตัวสินเชื่อบ้านนะคะถ้าหากว่าใครเองที่อ่าใช้บริการตัวสินเชื่อบ้านแล้วก็เป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวพวกกลุ่ม เอ็ม อาร์ อาร์ อย่างนี้เป็นต้นก็จะต้องมีภาระดอกเบี้ยที่ชำระเพิ่มสูงขึ้นมาด้วยนะคะจากในช่วงก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเองอะค่ะถ้าหากว่าช่วงนี้บางท่านบอกว่าได้โบนัสเข้ามานะคะแนะนำเลยค่ะว่าให้รีบเอาไปโปะหนี้บ้านนะคะเพราะว่าเราจะสามารถประหยัดตัวภาระดอกเบี้ยที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงข้างหน้าได้โดยแต่ละธนาคารเนี่ยนะคะก็คือเรียกว่าเราอาจจะทำการโปะเนี่ยมีได้สองแบบก็คือว่าถ้าหากว่าเรามีการได้เป็นเงินก้อนก็คือโปะไปเลยเป็นก้อนใหญ่หรือบางท่านบอกว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นได้รับการปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นก็สามารถที่จะทยอยโปะเป็นส่วนๆไปได้นะคะจากที่เคยส่งอาจจะเดือนละ สองหมื่น บาทก็อาจจะส่งเพิ่มเป็นเดือนละ สองหมื่นสองพัน บาทอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าในการกำหนดว่ารอบในการที่เราจะโปะเนี่ยเราจะโปะช่วงไหนดีนะคะแต่ละธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์ในการโปะแล้วก็ไปลดดอกเบี้ยที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสนใจว่าจะโปะหนี้บ้านเพิ่มเติมเนี่ยก็คือแนะนำให้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ธนาคารที่เราใช้บริการอยู่ก่อนตรงนี้เราจะได้โปะได้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็สามารถที่จะไปลดตัวภาระตัวเงินต้นแล้วก็จะทำให้ดอกเบี้ยในช่วงข้างหน้าก็ค่อยๆปรับตัวลดลงไปได้ค่ะ
เอาละครับ อันนี้ก็เอามาฝากสำหรับ คุณผู้ชมนะครับที่ต้องการอยากจะรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ วันนี้เป็นข้อมูลนะฮะที่เป็นประโยชน์มากจริงๆคุณปานตาครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ จริงๆแล้วเรื่องการเงินเรื่องความรอบรู้ เก็บเป็นข้อมูลไว้ก็เป็นประโยชน์นะฮะเนื่องจากว่า ข้อมูลที่ทางทีมงานของคุณปานตานั้นมีการเตรียมมาก็ถือว่า เป็นสิ่งที่หลายคนนั้นก็จะได้มีความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมี การรีไฟแนนซ์เนี่ยนะครับเขามีค่าใช้จ่ายอะไรกันบ้างหลักเกณฑ์ในการที่จะทำ ทำอย่างไรหรือจะเป็นคำแนะนำสำหรับผู้ที่ผ่อนบ้านอยู่ อะไรที่เป็นความคุ้มค่ามากที่สุดเราก็คงจะต้องเลือกในสิ่งสิ่งนั้นนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะฮะคุณผู้ชมที่ได้มีโอกาส ติดตามในช่วงของเงินทองต้องรู้วันนี้ก็คงจะขอบพระคุณทุกการติดตามและความคิดความเห็นที่ส่งกันเข้ามานะ